รับซื้อ ห้าบาทเก้าเหลี่ยม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ห้า สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ <coughs> เอฟ ซี ฮะหลายคนหลายท่านถามว่ารับซื้อจริงไหมแล้วก็ ส่งเหรียญไปขายทางไหนประเมินราคาทางไหน เอฟ ซี สังเกตดูตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี ฮะต้องเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะเออเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ หลังจากนั้นท่านก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนนะส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะเดี๋ยวแอดมินก็จะประเมินราคาให้นะฮะเออเมื่อประเมินราคาเสร็จแล้วรวบรวมราคาเหรียญของท่านกี่เหรียญกี่เหรียญเนี่ย นะฮะ <coughs> แล้วท่านก็ส่งเหรียญมาตามที่อยู่ที่แอดมินมอบให้ไป ง่ายๆแค่นี้นิดเดียวนะไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยปอปาขอแค่เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อน แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญหน้าหลังของท่านมานะฮะโอเคเนาะ ครับ เอฟ ซี คลิปนี้ปอปาจะมาประกาศรับซื้อนะฮะ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า หรือห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเขามียอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะราวสักสามสิบแปดล้านเหรียญไม่ใช่สามสิบแปดเหรียญหรือว่าสามร้อยแปดสิบเหรียญนะฮะนะสามสิบ แปดล้านเหรียญประมาณนี้แหละเออนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยว่า เอฟ ที เจนว่าผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยยังไม่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนนะสำหรับห้าบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมรูปแบบพระเศียรใหญ่นะเป็นเหรียญหมุนเวียนธรรมดาแต่ว่ามีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญแต่เพียงแต่ไม่เยอะเท่านั้นเอง เอฟ สำหรับเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่นะฮะก็ต้องบอกว่ารับซื้อกันก็ประมาณสักอา น่าจะประมาณเหรียญละ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ตามความสมบูรณ์ของเหรียญผ่านการใช้งานนะฮะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ตามความสมบูรณ์ นะฮะ นะให้สามราคาเลย นะแต่ว่าระดับสามสิบบาทก็จะเป็นสภาพค่อนข้างแย่สี่สิบบาทก็ ขอบเริ่มไม่บิ่นละนะฮะเออเหรียญมีแผลเป็นน้อยละแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วระดับห้าสิบบาทก็ต้องเป็นสภาพที่ค่อนข้างผ่านการใช้งานสวยสมบูรณ์นะฮะ นะหรือใครที่มีแบบไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย เอฟ ซี ฮะวิงวิงผิวเดิมจัดจัดนิกเกิลสาดผิวทองไม่ใช่ผิวล้างนะฮะต้องเป็นนิกเกิลสาดผิวทองเท่านั้นอืมนะฮะนั่นคือไม่ผ่านการใช้งานปอปาให้ราคารับซื้อถุงสูงถึงเหรียญละ หนึ่งร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะฮะถือว่าราคาสูงพอสมควรในยุคปัจจุบันนี้ใครมีห้าบาทเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าอยู่ในสภาพไหนส่ง